ครับมาดูข้อมูลทั้งคู่ครับเซอร์กริบชาฮีครับ23 ปีครับ
โอ้สาวหมัดเป็นพันละวันเลยครับยาเซอร์ รวบก่อนเลยครับเพชรพงศกรแม่อยู่ห่างๆนี่เสียวหมัด
แหมก็เพชรพงศกรนี่ก็มวยเข่าอาชีพนะครับขุนเข่าเมืองช้างอีกคนนะครับจากสุรินทร์ครับ
ต้องจับต้องคีบให้ได้ครับคีบไม่ได้จับไม่ได้นี่อ่วมแน่มาแล้วครับแข้งขวายาเซอร์
โอ้โอ้
โอ้โห
หมัดน่าสนใจครับยาเซอร์ โอ
โอ้้ ไม่ได้มีหมัดด้วยครับมีศอกซะด้วยครับยาเซอร์
มาหลากหลายเลยครับ
ในทีมงานของไซรัสยิมนะครับ ยาเซอร์กริชาฮี
เพชรพงศกรนี่ยังนิ่งอยู่ครับ โดนจับหวดแม่ยังเสีย หลักไปนิดหน่อยครับยังไม่ล้มครับ
โอ้เร่งกล่าวน็อกเลยครับยาเซอร์ดูแล้ว ขอแบบเน้นๆในขณะที่เพชรพงศกรรอครับแม่มีกระโดดต่อยรวบวงในครับพยายามจะตี
ไม่ชัดครับ โอ้ยาเซอร์นี่เกรงหมัดเลยดูครับ โอ้โหได้ด้วยครับ ดีว่ามีเชือกนะครับ
โดนไปถึงกับสะดุ้งนะครับเพชรพงศกร มวยหมัดก็ต้องเอาเข่ามาแก้แล้วครับ
โอ้ น่าสนใจครับไม่ง่ายนะครับที่เพชรพงศกรจะเดินทื่อๆไปคว้าคอคีบตีเนี่ยครับ ดูครับโดนจิ้มหมัดอีกแล้วโอ้ย
โอ้โหย่อครับโอ้โหโดนจนได้
ต้องนับอ่ะเอ้ากรรมการไม่นับครับโอ้โหใจดีจริงครับ
แหมวันนี้วันเกิดอาจารย์บุญเลิศนะครับใจดีเหลือเกิน
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ตอนนี้รวมกับปั้นใส่เลยครับ
โอ้ยโอ้ย
ยาเซอร์
เมาหรือเปล่า
เอาเหวี่ยงล้มลงไป
เอาแล้วครับเพชรพงศกรยังไงดี จับ เอากอดไว้ก่อนครับ
โอ้ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนเลยครับเจอหมัดเมื่อสักครู่นี่รู้เลยครับหมัดของยาเซอร์หนักขนาดไหนอุ้ยมาอีกแล้ว
โดนอีกแล้วครับ
โอ้ลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัว
โอ้กอดกอดตีเข่าก็ ยัง แม่ติดติดขัดขัดครับเอา
โอ้ขอรบวงในเลยครับเพชรพงศกร แต่ยาเซอร์ตอนนี้ครับแหมเรียวแรงยังดี ยังเกาะยังสู้ยังตียังมีโต้ตลอด รัดไว้รัดไว้โอ้แน่นเหลือเกินครับรัดแบบนี้ตีไม่ได้ขยบไม่ได้กรรมการแยกออกมาครับ โอ้โหหัวขมำครับหมัดฮุกซ้าย
โอ้หมัดแกนี่น่ากลัวจริงๆครับ ดูเหมือนจะไม่มีทิศทางครับเหมือนคว้างมาแต่โดนนี่ มีสะดุ้งนะครับ ก่อนครับ ต้องเข้าถึงตัวครับ อ่ะปฏิบัติการโรมรันประตูเริ่มขึ้นแล้วครับ
ขอกอดไว้ก่อนแล้วครับแล้วเข่าไปหาข้างหน้าครับเพชรพงศกรครับเหลี่ยมเข่าเหลี่ยมตี ยาเซอร์นี่โดนหนักๆไปก็ไม่รู้เหมือนกันครับจะเป็นยังไงแต่หมัดโอ้ยมาอีกแล้วโอ้โห
โอ้ โหเสียวแทนจริงๆครับ ต้องเช็คระยะดีๆดึงดีๆครับเพชรพงศกรครับ
โอ้ต่อยวืดวืดวืดนี่น่ากลัวจริงๆครับ
โอ้ย ชักเริ่มจั่วลมไปหน่อยครับ2-3 หมัดสักครู่ครับ โอ้หมดหรือเปล่าครับยาเซอร์
ก็เร่งเยอะเลยครับมาเจอวงในของเพชรพงศกรบ้าง
เอาละครับ <laughs> โอ้การตีเข่าแบบคลินช์วงในแบบนี้นี่ใช้แรงเยอะครับเหนื่อยครับ
อ้าวโดนเตะตัดล้มลงไป โอ้เกมเปิดเลยครับตอนนี้ทั้งคู่ คนหนึ่งมีหมัดอีกคนหนึ่งมีแข้งมีเข่า
แม่แกจะแท็กเป็น takedown เลยครับยาเซอร์ครับแม่
แหมไม่ได้นะครับที่กีฬามวยไทย
โอ้
ขวาคอครับคออยู่ไหนคออยู่ไหนตี ไม่ถนัดไม่ชัดเจน ขออีกทีนึงนะ ขยับเข้าไปรวบอีกล็อกล็อกกดลงมาโน้มลงมาแหมยาเซอร์ก็ดื้อครับไม่ลงครับ
ถีบยันไว้ครับเพชรพงศกรโอ้ยังตีเข่าแบบจ่าๆเนื้อๆโอ้
โอ้ โหเจอรูปคมครับ
โห โอ้ยังเนี่ยครับยังตีแบบเนื้อๆเน้นๆไม่ได้เลยครับ
แหมขอยิงสลุดสักชุดหนึ่งก็ยังไม่ได้ครับ
โอ้ต้องระวังหมัดด้วยครับนี่มีครับมีโอ้ย
โอ้ระวังระวังระวัง
ตามน้ำไม่ดีครับ จับ
โอ้เดินมาทื่อๆมารวบเลยครับตี
เริ่มจะมีบ้างแล้วครับเพชรพงศกร
จะเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหโดนบทโดนขยี้ไปเรื่อยๆครับยาเซอร์
โอ้ ชั กจะมีอาการหอบแล้วครับยาเซอร์ครับ โอ้โดนบี้โดนปล้ำเนี่ยครับ โอ้ตัวเองก็ยกเข่าได้ปอแปะปอแปะเท่านั้นนะครับ
หมัดนี้โอ้โหยังมาเป็นระลอก แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า เพชรพงศกรนี่จะรู้ทิศทางหมัดแล้วแหละครับจับจังหวะได้แล้ว
โอ้ดูจากระบบการหายใจของยาเซอร์นี่จะ แก๊สหมดหรือเปล่าอะครับ
โอ้ตอนนี้ต่อยวืดวาดวืดวาดไปหมดแล้วครับในขณะที่เข่าเริ่มจะแม่นยำขึ้น
โอ้ โอ้ยเทลงไปอีก โอ้ลุกช้าหรือเปล่าครับยาเซอร์
ใครไม่โดนไม่รู้นะครับโดนเทล้มเททิ้ง ในขณะที่ตัวเองเหนื่อย
มันหมดแรงครับมันลุกยากครับ โมเมนตัมร่างกายครับ
ขยับเข้าไปครับเพชรพงศกรดูเหมือนว่าจะมั่นใจแล้ว โชว์ลีลาหลบหมัดครับ
โอ้อย่า <laughs> ล้อเล่นครับ
มั่นใจเกินไปบางทีก็เป็นภัยกับตัว
เห็นมาเยอะแล้วครับอ่ะพุ่งขวาเลยดีกว่าครับ นี่แหละครับวงในครับระยะประชิดนะครับมันทำให้การออกหมัดนี่ ค่อนข้างยากแล้วไม่มีพลังอะครับ โอ้ยเข่าสวน
โอ้โหแล้วดูครับ3หมัด4 หมัดวืดว่าไปหม้ดทั้งศอกทั้งหมัด
โอ ย เล่น ลมอย่างเดียวเลยครับยาเซอร์เอารัดเชือกอีกต่างหากครับ
ดูเหมือนว่าคึกคักกระปี้กระเป๋าเลยครับเพชรพงศกร
เอาดูครับ แกเดินเข้ามาขวาดื้อๆครับ
ก็ก้มหลบนิดเดียวเลยครับแล้วเข้ามาเอาเจอหมัดขวาเจอแข้งซ้ายเอายังมีฤทธิ์ครับ ยาเซอร์
โอ้โหลัดมาตี
แหมมองหน้าพี่เลี้ยงเลยครับยาเซอร์เอายังไงดี
โอ้ เพชรพงศกรขยโยกเนี่ยครับพุ่งเข้าไปคว้ายาเซอร์ตีโอ้ยโดนเททิ้งครับ
อ้าว โดนพลิกบ้างครับลูกนี้ขาลอยเลย มีพยักหน้าครับกวักมือครับ
<laughs> กวักมือเพชรพงศกรบอกไม่ไป
เข้าไปทำไมครับเสียวหมัด
มาตีเข่ากันดีกว่าครับเพชรพงศกร คงคิดแบบนั้นนะครับ
โอ้ทีมงานมุมแดงนี่ก็สบายใจเลยครับ ไม่ได้ action อะไรมากก็รู้แล้วครับเพชรพงศกรจะควรจะทำยังไง
โอ้เก๋าครับแกรู้ครับต่อยมานี่เป็นร้อยครับโอ้แล้ว แกจะเกี่ยวเชือกทำไมครับยาเซอร์เสียเปรียบต่างหากครับ แต่ตัวเป็นมวยหมัดนะครับ เอา เล็งนานเหลือเกินครับ
ก็คงจะขอแบบเปรี้ยงเดียวโป้งเดียวครับแต่ว่าโอ้โหโอกาสตอนนี้มันค่อนข้างจะยาก
เนี่ยครับต้องรีบออกมาครับยาเซอร์ครับเพื่อหาจังหวะในการต่อยครับ แต่เพชรพงศกรโอ้ย เฉียวไปครับ
มีให้ลุ้นมีให้เสียวครับช่วงปลายยกครับยาเซอร์ครับ มีอะไรน่าจะต้องรีบทำรีบต่อยแล้ว
โอ้ทีมงานลูกเด็กเล็กแดงฝั่งมุมเพชรพงศกรนี่หน้าตานี่เครียดกันเลยครับ ยังไงดี
โอ้โห
โอ้ชัดเจนครับเข่า2 เม็ดนี้ครับสวยครับ อ๋อแล้วก็เป็นเพชรพงศกรครับแหมหนุ่มสุรินทร์ครับ <laughs> มาได้ช่วงปลายครับแซงเข้าป้ายไปแบบโอ้โหหืดจับเลยครับ